ว้าว
อ้าวพี่แจงกินกุ้งไม่ได้เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
มึงจะอิ่มเมื่อไหร่มึงจะ
สวัสดีเจ้ากินข้าวแล้วกา ยังค่ะทุกคนขณะนี้นะคะ เวลา 2 ทุ่มเรายังไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่บ้านพี่สาวนะคะ เป็นบ้านพี่กวางพี่อายนะคะ ซึ่งเป็นญาติของพี่มิลินเองนะคะ ตอนนี้นะคะที่พี่มิลินมาเปิดคลิปคนเดียวแบบนี้ก็แกล้งนั่นแหละค่ะ <laughs> นั่นแหละตอนนี้นะคะ พี่แจงเขาอยู่ด้านล่างเฝ้าเวกัสเอ้ยไม่ใช่เวกัสอยู่นี่เฝ้ามอมแมมอยู่นะคะเอ้ยไม่ใช่มอมแมมโวยวายอุ้ยเป็นหมาของพี่อายนะคะนั่นแหละเวกัสอยู่นี่เห็นปะนั่นแหละช่วงนี้เวกัสก็ขนร่วงก็เลยแบบใส่ชุดแบบนี้ให้นะคะ เข้าประเด็นเลยวันนี้นะคะ พี่มิลินจะมาแกล้งพี่แจงตอนนี้ก็คือแบบหิวแล้วไงพี่มิลินนะหิวไม่รู้ว่าพี่แจงเขาจะหิวหรือยังเพราะปกติเราก็กินข้าวพร้อมกันก็น่าจะหิวแล้วแหละเพราะว่ากินข้าวพร้อมกันก็ต้องย่อยพร้อมกันสิเนาะไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่มิลินจะมาแกล้งพี่โอ๊ยเจ็บมาแกล้งพี่มาแกล้งพี่ พูดเยอะเหรอไม่ได้อะเวกัสไม่ชอบถ่ายคลิปโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่มิลินจะมาแกล้งพี่แจงโดยการที่เราจะกินยั่วพี่แจงค่ะทุกคนเราจะกินยั่วยังไงคือวันนี้พี่มิลินไปแอบเปิดตู้ของพี่กวางของพี่อายนี่แหละบ้านหลังนี้แหละก็เห็นกุ้งอยู่ถุงนึงซึ่งไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่าไข่อะไรพวกนี้แล้วพี่แจงเขากินไม่ได้ไง กินไม่ได้แพ้กุ้ง แต่ว่าเราจะทำกุ้งแช่น้ำปลาค่ะทุกคนเย้ วันนี้เราจะกินกุ้งแช่น้ำปลากันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่แจงเขาจะกินได้ไหมแล้วก็เราจะกินยั่วไงปะเดี๋ยวเราจะไปเข้าครัวอ๋อต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราจะให้พี่อายมาร่วมขบวนการในการแกล้งพี่แจงครั้งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในครัวแล้วก็ไปแอบกระซิบพี่อายนะคะนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวพี่มิลินจะแอบตั้งกล้องไว้1ตัวให้กับพี่แจงข้างล่างเพราะว่าพี่แจงเขาเฝ้าโวยวายอยู่แล้วก็พี่มิลินก็แยกเอาเวกัสมาไว้กับพี่มิลินนะคะปะเดี๋ยวเราไปแอบตั้งกล้องก่อนแล้วก็ให้หลานสาวเนี่ยทำกุ้งแช่น้ำปลาให้เรากินกันค่ะ ไปกันค่ะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเวกัสลงไม่ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวให้ดูพี่แจงเขาทำอะไรอยู่เขาเฝ้าโวยวายอยู่นะคะโวยวายอยู่ตรงนี้นี่ก็เล่นมือถืออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราอ่ะจะไปแอบตั้งกล้องก่อนนะคะแล้วก็เข้าครัวไปเตรียมกับพี่อายเนาะโอเคปะเดี๋ยวพี่มิลินไปแอบตั้งกล้องก่อนนะคะโอ้ยหิวแล้วเนี่ยตัวหิวยังเนี่ย
เริ่มหิวแล้วจะไปไหนมา
เข้าไปข้างบนมา
อายอ่ะ
น่าจะอยู่ในครัวหรือเปล่าเขาไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเขาไปหาอายก่อนได้ไหมอ่ะ
แล้วสรุปจะกินอะไรสั่งแก๊บไหม
หิวแล้วใช่ไหม สั่งแก๊ปเลยเหรอดึกแล้วนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีแก๊ปอยู่หรือไม่อยู่ปะ
มีอยู่มั้งตัว
เขาไปดูในตู้เย็นได้ปะ
อืม กัสมานี่ลูก
อาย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 อยู่ไหน ทุกคนคะตอนนี้นะคะนี่ค่ะทุกคนจุ้ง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 เราจะเตรียมแผนว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะทำกุ้งแช่น้ำปลาซึ่งพี่แจงเขาแพ้กุ้ง
กินกุ้งไม่ได้นะคะ
แล้วเดี๋ยวให้พี่อายเขาทำนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะไปนั่งรออยู่ข้างนอกแบบไม่รู้อ่ะไม่มีอะไรกินอย่างเงี้ยแล้วก็บอกพี่แจงว่าเดี๋ยวให้อายจัดการในครัวอะไรแบบนี้โอเคไหม
ค่ะ ได้ค่ะ ได้
โอเคปะเริ่มกันเลยค่ะทุกคน
เริ่มกันเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กั
โอ้ยกวางก็มาแล้วเนี่ย
ด มาเหรอ
มาแล้ว
เราไปไหนมาวะ
ไป ซื้อของมานี่
เราจะกินอะไรอ่ะ
อ๋ออายจัดการในครัวไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้างให้อายเป็นแม่ครัวไปไงแล้วเขาก็มาเฝ้าเวกัสตัวก็เฝ้าโวยวายไปไงเรามีหน้าที่เลี้ยงหมาเท่านั้นแหละ
อะไรอะไร
เราน่าจะสลับชื่อกันเนาะอันเนี้ยโวยวายวุ่นวายใช่ไหม
ไม่ไหว เนี่ยเมื่อกี้อ่ะมันกัดเขาแต่พอตัวมามันไม่กัดเลย
เป็นเด็กดีปะล่ะ
กัดสิกัดสิ
แต่เมื่อกี้อ่ะกัดเขาไปละกัดคางด้วย
กัดด้วยสิ เหรอ
เดี๋ยวรอพี่ไอายทำกับข้าวเนาะเนาะเนาะ
หิวแล้วเนี่ยสั่งแก๊ปก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ตัวรอแป๊บนึงนี่อย่าเพิ่งเล่นกับโวยวายไปก่อนนะลูก
ว้ายบ๊ายบายต้มแซ่บโวยวาย
วันนี้เราจะกินอะไร
ไม่รู้ค่ะคุณอายกำลังทำให้อยู่ค่ะใช่ไหมโวยวายต้มแซ่บหมา
ต้มแซ่บเวกัส
โอ้ยทุกคนกุ้งแช่น้ำปลาฝีมือพี่อายนะคะให้ดูโอ้โหเขาบอกว่าอะไรนะคนขาวเนี่ยกำกินลำคนดำเนี่ยม่วนแต่พี่อายบอกว่าเนี่ยลำทั้งสองโอเคนี่นะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะราดน้ำจิ้มลงไปในตัวกุ้งนะคะโอ้ยน้ำลายไหลกลืนน้ำลายแบบอึกอึกอึกเนี่ย
ใช่
น่ากินมากทุกคนดูดิแล้วดูตัวกุ้งแบบโอ้โหตัวใหญ่มากแล้วบอกเลยว่าของในตู้เย็นมีเท่านี้จริงๆนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าพี่กวางก็รู้เรื่องนี้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้แอบไปกระซิบกับพี่กวางว่าเนี่ยจะทำคลิปแกล้งพี่แจงนะคะแล้วก็ตอนนี้พี่กวางก็นั่งอยู่กับพี่แจงอยู่ตรงห้องรับแขกเนาะนี่เรากำลังจะเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะอาหารนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปหาพี่แจงดีกว่าได้ยินไหมได้ยินเสียงพี่แจงปะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะทุกคน
ตัวเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาที่โต๊ะอาหารเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะพี่ไอก็กำลังจะมาเสิร์ฟข้าว
ทำอะไรกินไปแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไปเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะที่กับข้าวเราเลยตื่นเต้นหิวมากตอนนี้
หิวมากเลยค่ะ
หิวจังเลยไปกัสรออยู่นี่ละลูกอย่าเสียงดัง
เสร็จแล้วจ้า
เร็ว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 หิวมาก
ให้ทาย
หมูเยอรมัน
ไม่เหมือนหมูคำหวานปะกินเหมือนเลย
เหรอ
กินเหมือนหมูคำหวาน
หมูมะนาว
ก็เหมือนกันปะ
หอมมากเลยเลยเอาลงมา
กินน้ำปลา
นัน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 นั
ว้าว
นนันนัน
โอ้
เดี๋ยว
น่ากินมาก
มีอะไรอีก
ทิชชู่ไปไหนวะ
มีอย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เมนูของเราในวันนี้ก็คือ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
ตัวปะลงมือกิน
เดี๋ยวเขากินไม่ได้
เอ้ยลืม
อ้าวพี่แจงกินกุ้งไม่ได้เหรอ
เออแพ้กุ้งแพ้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยลืมเลยอ่ะ
แบบ เป็นหนักเลยนะ
เอาทำไงดี
เหมือนแต่หลังเล่นคิจุ
แต่
อุแต่อันนี้อุแต่ลืมไปเลยอ่ะ
เอาตัวเขากินไม่ได้อะยังไงดี
เฮ้ยทำไงดีอ่ะในตู้เย็นก็มีแค่นี้ใช่ปะ
ใช่
ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอไข่อะไรก็ไม่มีเหรอ
ไม่มีอ่ะพี่มิลินอ่ะไปแอบเปิดตู้ก็เห็นกุ้งอยู่ถุงนึงซึ่งไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่าไข่อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เฮ้ยเวลานี้กี่โมงแล้ววะอุ้ยจะ4 ทุ่มแล้วตัวทำไงดีเนี่ย
สั่งแก๊ปไม่ได้เหรอ
ไม่ทันแล้วแก๊สไม่มีแล้วแถวนี้อ่ะ
แก๊ปมันมีถึงเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอ
แถวนี้ไม่มีป่ะอุ้ยทำไงดีวะมีแต่ข้าวเหนียวอ่ะกินไปก่อนได้ไหมอ่ะมีน้ำปลาป่ะ
ตัวเอ็นดูบุตเตอร์งั้นกินไปก่อนเลย
อ่ะให้ชิ้นนึง
ไม่เอา
อุ้ย
กินเลยจะกินเลย
ลองจิ้มพอหลอกกำ
มาเอาเข้าโรงพยาบาลเลยเนาะ
เดี๋ยวได้อ่ะตัวรอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
โอ้จางปากจางคอเฮ้ย คือกินแบบหูมะนาวอ่ะเหมือนปะ
เออ ไม่น้ำลายปุ๊แต่เลยอ่ะลองกินก่อนนะ
ส้มปรีดเค็มเปิ้ล
เป็นไง
อู้หู The best ว่ะ ล้ำแต่อันนี้แกล้งมาเล่น
แบบ
ถ้ากินผักอย่างนี้ได้บ้างมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่ได้ตัวเดี๋ยวท้องเสีย
จะท้องเสีย
มันจะท้องเสียด้วยเหรอ
ไม่เดี๋ยวตัวเข้าโรงพยาบาลไงท้องเสียไง
เออ
แล้วกวางจะกินอะไรกวางก็ไม่ซื้ออะไรมาเลยเหรอ
ใช่
เปิดกินได้
กวาง
เฮ้ยแกมันอร่อยมากกวางแล้วๆขัดใจเฮ้ยตัวลองกินหอมก็ได้เนี่ย
โอ้โห
อุ้ยไอตัวนี้แบบอ๋อเลิศ
กินมาได้
นี่เอาพักกับตัวเองนี่
ใครเป็นคนซื้อกุ้งมา
จะล้ำแต่
มันมีอยู่ในตู้น่าจะเป็นกวางมั้งแบบไว้หลายวันแล้วไงกลัวมันเสียเขาก็เลยแบบน่าจะเอามากินอ่ะอันนั้นไอน่าจะคิดว่าเออต้องทำกินได้แล้วแบบเนี้ยแต่ว่ากุ้งมันยังสดอยู่เลยนะ
เอ้ามัน
ล้างโซดาเรียบร้อย
ใช่แบบอุ้ยกรอบมาก
กลุ่มกลุ่มกรอบกรอบๆเลยค่ะอร่อย
อุ้ยถ้ามีแบบเครื่องดื่มสักอันอะเนาะ
อืม
เลิศ
เครื่องดื่มก็กินได้นะเครื่องดื่มเนี่ย
มันไม่มีไงประเด็นคือมันไม่มีเขาแบบสมมติว่าถ้ามีอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบเลิศอ่ะโอ้ต้องกินกับโค้กอะมันจะได้แบบ
กินน้ำ
อุ้ย
ซ่า
ได้ไหม
อร่อยอร่อยไม่เผ็ดเกินด้วยแล้วก็ไม่คาว
ๆอร่อยนะอร่อยมากกินไม่ได้ตัวกินไม่ได้เลย
อืม
กินผักอย่างนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บ่ได้ก็บอกบ่ได้ขาดบาเข้าโรงพยาบาล
กินพริกได้ไหม
เนี่ย
กวาง
ไหนดูสิ
กวางเขาซื้อไข่กุ้งมาแต่ไม่ได้ซื้ออย่างมาเลยกะ
หอมมาก อุ้ยอันนี้ตัวยังไม่ได้กินใช่ปะเอาปะอร่อยมากไปเนาะอุ้ย
อืม
ตัวก็จะกินกับอะไร
จริง
แจงไม่อะไรกินเหรอเอาน้ำปลามาดิกินกับข้าวเหนียวเนี่ย
ไม่มี
ก็บอกแล้วเมื่อกี้บอกให้กินกับน้ำปลาไม่กิน
จัดไป
อาจัดไปอ่ะ เฮ้ยเรามากินแบบข้าวเหนียวจิ้ม
ไอ้มีขนมก็
ไม่
ตัวแล้วทำไมตัวไม่ซื้อ
คือจะบอกว่าย้ายบ้านใหม่ไงอะไรก็เลยไม่มีกินสักอย่าง
อันนี้มันจริงๆเลย
โอ้ยน้ำป่าได้อีกกูจะอิ่มกันนี่
อร่อยมาก
ใส่น้ำปลาไหมเดี๋ยวใส่ให้
ไม่เอาไม่ใส่ปากตัวเองนั่นแหละ
แซ่บมาก
เข้าใจคำว่าย้ายบ้านใหม่ปะตัวมันก็มีแค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
คือน้ำลายอ่ะแบบเต็มสองแก้วเลย เอาจริงเรื่องจริงนะจะมานั่งฝั่งนี้ไหมจะได้กินแบบ
ต้องกิน ตัวนั่งตรงนั้นแหละคือแบบจับแล้วไงจับตีแล้วไง
แล้วน้ำปลา
เหี้ย
ม
อร่อย
ในตู้มีใครเลยกะ
มันมีมด
มาม่าก็บอกมีกะ
มันมีมดอายุ
ฮะ มาม่าหมดอายุ
มากทำไมสักอย่าง
ตัว
ตาไม่มีอะไรเลย
สงสารพี่แจงมากเลยอ่ะเนาะ จะทำไงได้เนาะ
แก้วก็ไม่มีแล้วอ่ะแย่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 
สุดยอดบอกเลยสุดปัง
เอาคำ
ปังปุเร่
โอ๊ย ไหม
มึงจะอิ่มเมื่อไหร่มึงจะ ถามหน่อยโอ้ย เตะน้ำตากินก็ได้ค่ะ
โอ้มันกินไม่ได้เดี๋ยวเป็นไต
ไปหาหัวจาม
โอ้ยตามหาหัวใจ
งั้นเดี๋ยวตัวออกไปส่งเขาไปกินข้าวนะ
กว่าจะออกไปถึงถนนใหญ่ก็โอ้โห5 ทุ่มพอดีบ้าอะไรลึกลับขนาดนี้ย้ายบ้านหรือซ่อนตัวกันแน่อร่อยเนาะมันหมูมะนาวอ่ะแล้วกุ้งแบบโคตรกรอบเลย
กินหมึกได้ใช่ไหมแต่หมึกไม่มีค่ะ
มึงจะพูดทำไม
พูดเพื่อไปเล่นกับเวกัสดีกว่า อะไร
อะไรตัวมาอยู่ด้วยกันก่อนมาอยู่ด้วยกัน
ไม่ไปเล่นกับเวกัสตัวก็กินไปด
เฮ้ยอิยู่ตรงนี้
กินด้วยกันไปเลย
น่ะ น่าน่าน่า
อะไร
เดี๋ยวข้าวเหนียวกับน้ำปลานี่
ไม่เอาไปเล่นกับเวกัสก่อนถ้าจะออกไปข้างนอกค่อยมาเรียกโอ้ยหลับเลยลูกโอ้ยตัวนี้ก็มาหาโอ้มาหาเหรอ
เราจะแกล้งสำเร็จไหมต้องสำเร็จ
สำเร็จไปแล้ว
สำเร็จไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูอาการพี่แจงกันค่ะว่าจะทนหิวได้ไหมนะคะเอาไปด้วยได้ปะ
จะได้เหรอไม่ได้แล้วแต่
ได้ไหมอะ เอาสักคำหนึ่งก็ได้คำว่ารักเธอ ปะโอเคเดี๋ยวเราไปหาพี่แจงก่อนนะคะตัวเองกินไหม
ไม่กินถ่ายคลิปอีกแล้วไม่กิน
กิน กินเร็วๆ
ไม่กินเขากินไม่ได้
กิน อร่อยจังเลยเนี่ยงงงงงงง
หิวข้าวอ่ะอันนี้พูดจริงนะแล้วตัวจะมากินยั่วเขาทำไม
อร่อยมาก อร่อยอ่ะอยู่ปะ
หิวดิ กลับแล้วไหม
ยังไม่ได้บอกเลยว่าเขาถ่ายคลิปแกล้งตัว
ถ่ายคลิปแกล้งอะไรวะ
ไม่กินข้าวเนี่ยกินยั่วอยู่เนี่ย
เอาจริงเหรอ
ไปนั่งที่เดิมดิ <laughs> เขาทำคลิปสำเร็จก่อน
เอาจริงเหรอ แล้วคนอื่นรู้ไหม
รู้หมด
อี พวก ว่าแล้วแบบยื่นต่อหน้ากันไปยื่นต่อหน้ากันมา
โอ้โหบ้านนี้แบบสามัคคีกันจังไอเรื่องแกล้งเนี่ยเดี๋ยวนะคะทำคลิปนี้สำเร็จแล้วยั่วพี่แจงสำเร็จแล้วเดี๋ยวขอไปกินต่อก่อนแล้วก็พี่แจงไปไหน
มาเดือดร้อนพวกสองคนนี้
โอเคทุกคนไปดูก่อนว่าพี่แจงเขาไปเดือดร้อนอะไรสองคนนั้น
คือสรุปทุกคนรวมหัวกันแกล้ง
ฟังปะล่ะ
แล้วเมื่อกี้กวางมันมาทีหลังไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนที่มาจากที่บ้านอ่ะเข้ามาบ้านอ่ะแล้วเขาก็ไปบอกกวางว่าเนี่ยทำคลิปแกล้งตัวอยู่โอเครู้เรื่อง
ก็ไวเนาะ
สุดปัง
เรื่องแกล้งก็ต้องนะ
เข้าใจเนาะแบบ
ช่องนี้ สไตล์นี้อยู่แล้ว
รู้กัน
หิวข้าวอยู่ไหมคะหิว
มองหน้าแค่บอกว่าเดี๋ยวแกล้งแจงโอเค
รู้ โอเคอย่างนี้เลย
ได้วันหลังนะขอเอาคืนบ้าง กูจะมาแกล้งที่บ้านหลังเนี้ย
ขนเอาไปหมดเลยเจ้าไอ้เนาะ
แล้วมันชอบมาอยู่บ้านไง
นั่นแหละก็
เอาคืนแน่
ทำคลิปได้สำเร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวต่อไปพี่มิลินจะมาทำคลิปแกล้งพี่แจงอะไรอีกก็รอติดตามดูนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้เราไปแล้วไหม
ไปเหอะไปเหอะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องพี่กวางด้วยเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้คลิปยังอยู่ที่ทะเลอยู่เลยค่ะ
ไอเดียลิสใช่ปะใช่
เดี๋ยวรอบหน้าเราจัดทริปอีกดีกว่า
ได้
เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจัดทริปเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปที่ไหนกัน
ได้
ฝากติดตามช่อง Idealist ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายพวกมึง
<laughs>